นี่มันอาจจะดูเหมือนเครื่องบินธรรมดา แต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าเครื่องบินลำนี้มันติดเชื้อที่เต็มไปด้วยเหล็กเชื้อราและเลือดสดๆ มันพร้อมที่จะฆ่าคุณได้ตลอดเวลา แล้ววันนี้ผมได้วางแผนใช้พลังของเครื่องบินเชื้อหรือ Infected Sky ในการแกล้งเพื่อน และถ้าใครคิดว่าผมทำสำเร็จขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ตอนนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า1ด่วนๆเลย ถ้าคุณคิดว่าผมจะทำสำเร็จ ถ้าพร้อมแล้วไปดู คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงนั้นคืออะไรฮึ ปุ่มไลค์ไง ถ้าไม่กดไลค์ผมมาสั่งปิดเกม Roblox ถาวร และทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นจากการเสกเครื่องบินลำนี้จงออกมา Big Mama Boy Infected Sky โยคุณผู้ชมดูความน่ากลัวของวันนี้สิ นี่คือเครื่องบินที่ไปเที่ยวเดียว และไม่มีกลับถาวร ใครที่เผลอขึ้นเครื่องบินลำนี้ไปแล้วก็ <laughs> ไม่รอด แล้วผมบอกเลยนะครับว่าในเมื่อเราเนี่ยเสกมันออกมาได้ นั่นหมายความว่าอะไร เราก็สามารถเข้าสิงมันได้เหมือนกันเว้ย ผมจะเข้าใกล้มัน และใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า /infected control ปึ๊บเล็งดีๆก่อน ทางเดียวมันบินได้เว้ยมันบินได้ มันเดินได้ มันเดินได้ จังหวะนี้แหละ โอ้ my god แล้วตอนนี้เรากลายเป็นเครื่องบินขั้นสมบูรณ์แบบโคตรน่ากลัว ดูดิ แล้วเราได้อะไรมาด้วยเนี่ย Bomb and Bullet What is mean by bomb วะ สามารถปล่อยอ๋อระเบิดอ้วกเหรอ แล้วก็อะไรเนี่ย Erupted with potion <gasps> What ผมลองใช้ดูโย ทุกอย่างเท่เลย แล้วอันนี้ล่ะ ใช้ได้เลยปะ What is that? โอ้ ไม่โคตรหลอน เอาละผมว่าได้เวลาบินไปหาซูโรเพื่อนของผมแล้วครับ <laughs> พร้อมไปรับตั๋วเข้าเครื่อง โอ้แล้วตอนนี้ผมได้เดินทางมายังสนามบิน มันมีเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตหลายลำมากมายนะตรงนี้ เครื่องบินพาณิชย์ เครื่องบินขนส่งก็มีอ๋อแต่ว่าไอซูโรมันมาที่นี่จริงดิ มันมีปัญญาด้วยเหรอ ว้าวว้าวมันจองเครื่องบินอะไรอะเครื่องบินโคตรลำใหญ่เลย แต่เดี๋ยวแต่เครื่องบินลำนี้มันคุ้นๆมันเครื่องบินผมไม่ใช่เหรอ เอาไอซูโรมันขโมยผมมาเหรอ
โอ้ยเครื่องบินลำนี้นี่มันดีจริงๆเลยอ่ะอยู่ดีเราก็ได้นั่งเครื่องบินฟรีแบบฟรีเพราะเราไปขโมยเทามา <laughs> ว้ายป่านนี้เราคงร้องไห้จุกตูดไปแล้วส่วนเราไปสบายบนเครื่องบินดีกว่า
ว้าวคุณผู้ชมดูดิ เครื่องบินลำนี้ผมจำได้ผมซื้อมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว มันมีโลโก้ด้านหลังที่บ่งบอกถึงผมว่าเป็นผมเป็นเจ้าของ ไม่นะ แต่ในเมื่อถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อถ้าในเมื่อมันขึ้นเครื่องบินผมแล้วก็ผมต้องล้างแค้นมันหน่อยเดี๋ยวนะเรามีพลังไม่ใช่หรอถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมเครื่องบินลำนี้ได้ก็คือจบป่ะ slash infected แล้วก็ plane เอานะคุณผู้ชม let's go ฮอตเกิดอะไรขึ้นเครื่องบินเราโอ้ my god แล้วตอนนี้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นเครื่องบินปีศาจขั้นสมบูรณ์เอาล่ะคุณผู้ชมต่อจากนี้ผมว่าทำการ landing เลยดีไหม take ตัวออกอ่ะโอ้ยผมเสียงเครื่องบินดังมากตอนนี้ดังมากแสดงว่ามันใกล้ละใกล้ละใกล้ออกแล้วแน่นอน ไปแล้ว โอ้ my god เรียบร้อยตอนนี้ไอซูโรอยู่ในเครื่องบินลำนี้ติดผมกับดักผมเรียบร้อยถาวรสวยเอาว่าตอนนี้ระดับไหนเนี่ยแต่ว่าสูงมากกำลังบินต่อไปเรื่อยๆ yes go โอเคผมไม่รู้นะครับว่าไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยมันจะไปจอดอยู่ที่ไหนแต่ว่าเราขอตามไปเรื่อยๆก่อนละกัน <laughs> Let's go let's go
โอ้ยเครื่องบินลำนี้มันสุดยอดเลยจริงๆนี่มันเหมาะกับแบบสุดยอดปลาสุดหล่อเท่สุดรวยสุดตึงแบบเราจริงๆเลยจะให้เราไปนั่งรถยนต์นั่งรถบิ๊กไบค์จักรยานโอ้ไร้สาระนี่เรามาขับเครื่องบินเองดีกว่า <laughs> กัปตันให้เราขับด้วยอ่ะอุ้ยแล้วนี่เครื่องบินมีแบบโหมด auto ขับเอง pilot เองนี่แล้วเรามาดูนี่ดินี่ทีวีสุดแบบล้ำสมัยที่ผลิตในปี 2777 เลยนะโอ้ชัดแบบเห็นยันมดเดินอะเห็นยันขามดเห็นยันโปรโตซัวอุ้ยดูที่นั่งดิอันนี้ทำมาจากหนังเนื้อวากิวจระเข้ชั้นดีเลยนะเนี่ยโอ้ยเป็นโซฟากินได้ โอ้ยดีจริงๆเลย
<laughs> คือตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าซูโรเพื่อนผมไอ้ซูมันกำลังมีความสุขที่แบบขโมยเครื่องบินของผมไปแล้วมารีวิวให้ใครดูโอ้ใครที่เป็น FC ผมเขาก็รู้หมดแล้วว่าที่นี่น่ะเขารีวิวกันหมดแล้วเขารู้กันหมดแล้วว่าผมมีเครื่องบินถูกต้องไหมแต่ว่าการจะแกล้งมันเนี่ยก็ต้องมีการเสียสละนิดหน่อยผมจะเริ่มทำการเสกของออกมาโดยใช้คำสั่งของติดเชื้อ infected give block เอาละนะ enter โอ้ ได้อะไรออกมาวะ3อันด้านบนว้าว4อันดิมันคือไอเทมอะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรแล้วคุณผู้ชมล่ะมีไอเดียไหมถ้าเกิดว่าคุณได้ไอเทมนี้ไปเนี่ยคุณจะทำอะไรคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ทีแต่สำหรับผมนะครับเรามีบล็อกโหติดเชื้อทำการเปลี่ยนเลยแล้วกัน <laughs> เราจะเปลี่ยนเครื่องบินลำนี้ตำแหน่งผู้โดยสารให้กลายเป็นบล็อกติดเชื้อทั้งหมดเอาละขออนุญาตวางแบบรัวๆนะตรงนี้ด้วยซ้ายขวาด้วยตรงมุมกระจกนี่ใครชอบนั่งมุมกระจกนี่บอกเลยโอ้โหออกไม่ได้อะ เรียบร้อยแล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีแดงสักเล็กน้อยผสมเข้าไปด้วยบอกเลยซูโรเนี่ยหมาตกใจว่ะ มันอาจจะบ่นกัปตันก็เป็นไปได้นะ แอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยบ่นยับ
ตอนนี้อิ่มละกินโซฟาชั้นดีเข้าไปจะจาม เข้าไปในเครื่องบินเดี๋ยวเข้าไปที่นั่งผู้โดยสาร อร่อยอ่ะมันกลิ่นแปลกๆเหม็นด้วยหรือว่าเป็นพวกสีแดงที่ส่งกลิ่นเหม็นๆแล้วทำให้เราจามเมื่อกี้โอ้อะไรเนี่ยไม่มีอะไรหนึ่งแดดเต็มลำเลยเนี่ยโอ้
ไม่อยากเชื่อว่าบล็อกนี้มันส่งกลิ่นเหม็นทำให้จามได้ เอาละขั้นตอนต่อมาผมจะเปลี่ยนห้องตรงนี้นะครับให้กลายเป็นห้องปีศาจถ้าเกิดว่ามันมาห้องนี้ปุ๊บแล้วมันไม่กลัวเนี่ยผมยอมแพ้เลยเพราะว่าโอ้ my god คุณผู้ชมดูนี่ Look at this bro บล็อกยึกยือโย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 ใครที่เข้าใกล้บล็อกนี้แล้วก็มันจะโดนคำสาปติด damage ติดพิษถาวร <laughs> แล้วถ้ามันมาตรงนี้นะครับผมว่ามันต้องกระโดดลงเครื่องแน่นอนมันกลัวไอ้ไม่ได้หมอเนี่ยมันกลัว
โอ้ไม่ได้การไล่เครื่องบินตอนนี้มันเบ็ดไปหมดเลยไม่รู้ต้องเรียกแอร์โฮสเตสมาทำความสะอาดละกดกิ่งเรียกแอร์โฮสเตสหน่อย ติ๊งติ๊งนี่ เดี๋ยว
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
อะไรวะนะทำไมมันมีอะไรอยู่นะเครื่องบินเราอย่าบอกนะเดินมาคิวเราโหไม่ก่อน ว่าอะไรแน่ๆเนี่ยอีโอ้โอ้ไปเกิดอะไรขึ้นว้าวโดยสารเรา ไม่เอาแล้วเครื่องบินเราพัง ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่
ว้าวว้าวมันลงน้ำหมอนโอ้ my god มันโดดมาฝั่งนี้ได้ยังไงวะเนี่ยฮะโอ้โหผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าไอ้ฟ้ามันจะกล้าโดดเครื่องบินลงมามันบ้าปะวะแต่ไม่เป็นไรผมว่านะมันถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมในการยึดครองเครื่องบินลำนี้กลับคืนมาทำการ slash infected control และก็ enter โอ้ my god เรายึดเครื่องบินลำนี้กลับคืนมาถาวรเถอะเอาละในเวลาไปไล่ฟ้ามันอยู่ไหนนะไอซูโรนไปไหนของมันแล้ว เว้ยวัดฮะไอซูโรนไปไหนอะเฮ้ยมันหนีไปไวจังเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามันกลับฐานเครื่องบินมันนะ <laughs> งั้นก็ได้สิงั้นเราก็แค่ตามมันไป โอ้ได้ไงผมเจอมาแล้วมันกลับอยู่ที่สนามบินจริงๆด้วย อยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆโอ้ยไงเจอแล้วอยู่เรื่องบินลำเล็กมันจะ take off หรอไม่ให้ไว้การยิงเลยโว้โว้ ยิงปัดปัวยิงปัดปัว
What อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่มีกระสุนโอ้ โอ้ได้อะไรอ่ะนั่นเครื่องบินเหรอ โอ้
จากการมาให้หมดบุมบายา บุมบายา
โอ้ no ไปอะไรวะน่ะนั่นมันเครื่องบินอะไรวะนะอุ้ยเดี๋ยว
ทำการปล่อยระเบิดวอมนิวเคลียร์วอมิกอ้วก
อย่างนี้ต้องใช้เครื่องบินรบ
โอ้ my
โอ้ my god
เจ้า
การแล้วเราต้องสวนเครื่องบินรบไป
อะไรอ่ะมันระเบิดที่นี่อะไรอ่ะ โอ้ ระเบิดตัวเอง
โอ้ทำไมมันยิงไม่ได้ ยิง อ้าว
และนี่คือเสียงของกัปตันหน่วยที่หนึ่งทำการปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ลูกถัดไป wave 2ปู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 
โอ้ไม่
ปู
อะไรวะน่ะ
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
เจ้าเครื่องบินชั่ว
มันน่าจะมีเต็มบล็อกเต็มหมดเลยใช่ป่ะคุณผู้ชมผมขอลอง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ my god โคตรเยอะโคตรแหลกแล้วมันอยู่ไหนวะอย่าบอกนะว่าไม่ได้ใช้ TNT ที่มันมีจุดผมอีกแล้วอ่ะ TNT มันไม่ได้ผลไม่ใช่เหรอ ทำได้ยังไงวะ วันทำไมมันลอยขึ้นมาอะไร มาที่นี่มันลอยเอ้าเว่วัด โย่โย่
เยี่ย
ว้าว วัดตาฮะ และรอบนี้ผมมาใหม่บอกเลยว่าของจริงแน่นอนเราถือระเบิดนิวเคลียร์อัปเกรดมาด้วยว้าวว่าไม่เอาเลยเหรอฮะว้าว
ตายซะเถอะปืนใหญ่เดียวอัมสอง
อะไรวะเนี่ย วัดได้ยังไง มันทำได้ยังไงเนี่ยระเบิดมันลอยมาหาผมได้ยังไง ว้าว เป็นพลัง ของสายใยอะไรบางอย่าง ปัดเป่าปัดเป่าปัดเป่าได้หมดปัดเป่าได้หมดยิงสวน
ไปนะ โจมตีมันไม่ได้เลย
ยิงสวน
ยิงเข้าไปปืนใหญ่อัมสอง
ยิงสวน ขออนุญาตยิงสวน ยิงสวน
อย่าอัมสอง
ว้าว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  ว้าวไม่นะ
แล้วมันยิงสวนมา
ไม่นะ
ทำอะไรมันไม่ได้เลย
ผมว่าเราต้องบินขึ้นไปสูงๆว่ะถึงจะปลอดภัยโอเคมาไม่ถึงแล้วระเบิดมาไม่ถึงแล้ว
ปืนใหญ่อัมสตรอง
easy สบายเฉิบสบายเฉิบ
ไม่ได้การละ
เฮ้ยมันไปไหนอะ What มันมีแผนสำรองเหรอ
แกต้องโดนฉันด้วยสุดยอดเครื่องบิน ที่ฉันพัฒนามากว่า10 ปี
ว้าวเดี๋ยวพ่อมีเครื่องบินเหมือนกันดู
เย้
แต่เครื่องบินมันนะ
จะฆ่าแก จะฆ่าแกเองเย
โอ้ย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 
้ เย้ เย้
โอ้ยโอ้ยแต่เครื่องบินมันน่ารักอะเครื่องบินมันน่ารักอะ
จบเต้
ผมหนีก่อนดีกว่าคุณผู้ชมไม่ไหวว่ะ
เย้
ไปทางนี้ก่อน
จบเต้คือไม่จบเต
ตูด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 ไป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 โอ้
้
my god อันตรายมากสู้กับไฟฟ้าเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนีมาทางนี้ก่อน
ผู้ชนจะไกลเอาด้วยความไวสูง
มาได้ยังไงวะน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชน
เย้
เอามาเครื่องบินผม
โดน โดน
เครื่องบินผมมีไฟไหม้แล้ว
เจ้าเครื่องบิน เจ้าเครื่องบินเครื่องบินไอ้ก้ ว
โอ้ย what happened what
จะดีไม่ได้
Wait what ไม่ได้การละ ผมต้องกลับร่างก่อนกลับร่าง What เว้ย เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินผมเนี่ยฮะ What is that
Mission complete
ฮะ
เราทำลายเครื่องบินในเทาสำเร็จแล้วได้เวลากลับ
โอ้ my god แล้วนี่คือเครื่องบินที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมาแล้วอยู่ดี
หัวเราะด้วย
เครื่องบินผมมันก็ล่มมันขำด้วยวูดูมันดิโคตรดูหมิ่นดูถูกเลย What ผมเกินไปหรือเปล่า ขอลองดูก่อนเผื่อมีซากของให้เราได้ใช้บ้างมันพอมีอะไรให้เราได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยเครื่องบินฉัน No my god เอาเครื่องบินฉันกลับคืนมาด้วย Yo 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 แล้วนี่คืออะไรเนี่ยมันมาจากเครื่องบินนี้หรอ mutation มันมาจากคำว่า mutant ป่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะมันทำให้ผมกินเหรอถ้าผมลองกินดูได้ไหมอ่ะ What มันบอกว่าร่างของกายเนี่ยกำลังเติบโตใหม่ตอนนี้เราต้องค่อยๆให้อาหารไปเรื่อยๆเหรอหมายความว่าอะไรมันต้องให้อาหารมันยังไงอ่ะโอเคผมไม่รู้อ่ะตอนนี้ผมว่าเราต้องรีบกลับก่อนเราต้องหาสถานที่ใหม่ครับคุณผู้ชมตอนนี้คือใช้ไม่ได้แล้วเครื่องบินเราพัง no ผมว่าแล้วเจ้าซูโรมันต้องมาทำอะไรที่สนามบินเหมือนเดิมเว้ยซึ่งรอบนี้นะครับมันเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเพื่ออะไรกันมันเอามาจากไหนอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครมากวนใจเราอีกต่อไปแล้ว วันนี้นี่แหละที่เราจะเอากองทัพหมูกองทัพวัวมายึดสนามบินแห่งนี้ได้มันกลายเป็นกองทัพสนามบินของเราเราจะยึดครองโลกด้วยสนามบิน
What แล้วอย่างนี้ผมต้องทำยังไงดีเนี่ยสนามบินของเราเราเช่ามาแพงโคตรไม่ได้การละผมว่าเราต้อง infected แล้วว่ะ morph control มันได้ไหม เราสามารถ control ได้ปะ โย่ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคุณผู้ชม Oh my god
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยทำไมหมูวัวกลายเป็นแล้วตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนตัวแดงๆบนเครื่องบินเลยอย่าไปยุ
มัน่กำลังไล่ตีฟันไล่ตีฟ้าเหรอ
ง
โอ้ my god มันกำลังไล่คายฟ้ารัวๆเลย แต่ว่ามันโจมตีมาน้อยเกินว่ะผมว่าเราต้องใช้คำสั่ง infected control อีกรอบป่ะเนี่ย infected control ให้หมดเลยไป
โอ้
โหไป
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเราไป ไม่ทำไมมันทุกคน เอามันทุกตัวมันไปลุกทำลาย โอ้ดีแล้ว
เออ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 
โอ้ดี ดี
เออเออเออ
อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง
โคตรสวยอ่ะโคตรสวยอ่ะ
โอ้ โอ้
แต่ฟ้าไม่ตายฟ้าไม่ตายได้ยังไงเนี่ย
โอ้ no
Wait what?
หนี อย่างนี้ต้อง เจอแอดมินไอ้พวกนี้มันบางโอ้แอดมิน
อย่า what ฮะหายไปได้ยังไงอ่ะ
อ้าวอุ้ยดีจังแอดมินเคลียร์ให้
เฮ้ยฮะผมเป็นแอดมินไม่ใช่เหรอทำไม Oh my god ผมคือแอดมินนะเว้ยแต่ทำไมผมโดนเกลียนน่ะ
เอ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้น่าจะภาพหลอนไม่เกินแอดเคลียร์ให้สบายจัง
ไม่ได้การแล้วผมว่าต้องใช้แผน2ว่ะเดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปยังตำแหน่งตอนแรกมันเรียกเครื่องบินจากไหนนะโกดังด้านขวาใช่ปะโอเคเดี๋ยวรีบไปดูก่อนนะคุณผู้ชม ตรงนี้ใช่ไหมเอาล่ะผมทำการเสกขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะบัดนี้ แล้วตอนนี้ผมได้ทำการเสกน้องหมูน้องวัวขึ้นมาใหม่ครับคุณผู้ชมทีนี้แผนทุกอย่างของผมนั้นก็เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วเว้ยมันก็เหลือแค่ slash slash infected control ใหม่นะ แล้วก็ morph enter โยมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยววันนี้ทำความสะอาดลานเครื่องบินหน่อยดีกว่าไหนๆมันก็เป็นของเราแล้วเช็ดให้สะอาดเอี่ยมอ่องนี้แกะป้ายออก
เฮ้ย ตอนแรกไอ้ฟ้ามันไม่ได้สนใจนี่หรอมันเดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ยเรามาลงมาแล้วคุณผู้ชมเรามาลงมาจาก infected control เรามาลงมา stand by เอาไว้
เอ้ยเดี๋ยวไปเอาไม้ม็อบก่อนไม้ม็อบ
control
จำได้ว่าเก็บ วอตเอาลาเลยดำๆไปเอา โอ้ไอ้พวกนี้มาอีกแล้วแอดมิน แอดมินโอ้
ว้าวเข้าไป
ออกมาเพียบเลย
โย่
โอ้รถทัวร์รถเมล์พอผมไปส่ง ทีไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วล่ะเครื่องบินไม่อยู่แล้วเครื่องบิน มันเป็นอะไรกับเครื่องบินนักหนาเนี่ยโอ้
วิ่งมาโคตรไว
หนีเข้าป่าดีกว่าโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาเหมือนเดิมเว้ยเดี๋ยวทำไมมันค่อยๆตายวะ What No ไอ้ฟ้าไม่ใช่แผน What Oh my god ไม่นะสปาของเรา
แกตายไปซะไอ้บอล
โย่ไอซูโรมันเก่งจังวะวันนี้ What ผมไม่ได้การละผมว่าผมต้องกลับเข้ามา standby เองแล้วคุณผู้ชมมา ผมได้แอบเข้ามาในป่าดักหน้ามันแล้วครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับน้องวัวเลยก็น้องหมูผมว่าไอซูโรมามันต้องเห็นผมแน่นอน
โอ้ยไอ้เท้า
ฮัลโหลว่าไงครับ
ไอ้เท้าดีเพื่อนเลยเป็นไงบ้างวะ
โอ้ยก็โหกว่าเดินทางจากทวีปฝั่งขวาสุดมาตรงนี้อ่ะนานมากเลยนะเว้ย
วันนี้กูเจอเรื่องแปลกๆเพียบเลย
เจออะไรวะ
เจอปีศาจเครื่องบิน
ว่าบอกก่อนไม่มันเจอเลยไม่เกี่ยวกับกูนะเว้ยอันนี้ไม่สาบานไม่เกี่ยวเลย ว้า
กูเจอวัว ปรสิตเจอหมูปรสิต
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้จักไม่รู้จักไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอ้ยล้อตัวอย่างนี้น่าสงสัย
ไม่เกี่ยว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 
ไม่เกี่ยวได้นะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็หลุดนะ
อะไรเขียนอะไรเนี่ยหลุดอะไร
เองใช่ไหมที่เป็นคนจำที่ให้หลักฐาน
เอา ทำไมเนี่ยโอ้ What? Oh my god ผมไม่คิดว่าไอ้ฟ้ามันจะหัวรุนแรงขนาดนี้ผมว่ามันต้องถึงเวลาใช้ไม้แข็งแล้วว่ะถ้าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็นะโอเคแล้วตอนนี้ผมได้เดินทางมายังตำแหน่งที่ใหม่สถานที่ใหม่ของซูโรไปที่เรียบร้อยแล้วครับมันคือบ้านใหม่บ้านฐานทัพลับของมันเว้ยแต่ถ้าถามว่าผมมาล่วงหน้าทำไมผมจะมาทำการเซตกับดักล่วงหน้าเอาไว้เว้ยนี่คือทางเข้าใช่ไหม <laughs> ถึงมันจะไม่เนียนแต่ว่าก่อนที่ไอ้ฟ้ามันจะมาสถานที่นี้ได้ต้องรีบเซตศูนย์ตรงนี้ก่อนและหลังจากนั้นเปลี่ยนจากตรงนี้ให้กลายเป็น set water ฮ่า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 ขอเพิ่มอีกชั้นหนึ่งแล้วถามว่าผมกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมรอดูดีๆแล้วกันผมจะสร้างบ่อน้ำพุของปลาปลากระเป้าเว้ย Puffer Fish นี่เฮ้อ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 แล้วทำการวางน้อง Puffer Fish อย่างนี้เอาไว้เอาละแล้วก็การปิดมันนิดหน่อยละกันเนาะอย่างนี้อ๋อต้องค่อยๆวางนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายได้ อย่างนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะ ตึบเรียบร้อยตึบเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะเอา diamond มาล่อเอาไว้เว้ยอย่างนี้ครับปุ๊บทีนี้ไอ้ฟ้ามามันก็จะแบบอยากได้ <laughs> เสร็จผมก่อนมันจะเข้าไปในบ้านต้องเจออันนี้ก่อนวู้มันมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมไอ้ซูโร
โอ้ยกว่าจะมาถึงฐานทัพลับเราที่เราซ่อนไว้ที่เราสร้างไว้โคตรจะเหนื่อยเลยเดี๋ยวแล้วอะไรเขียวๆเนี่ยเราจำได้ว่ามันไม่มีอะไรแบบนี้สิเราจำได้ว่าเราคุมทีมทุกอย่างเป็นกวดหมดเลย What มันมีเพชรด้วย เป็นกับดักแน่เลยเราไม่หลงกลหรอกนะ
เอ้า
เอ้าเราไม่โดนพิษเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันไม่ยอมลงไปไม่ยอมเก็บว่ะไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวนะมันแปลกตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยโอ้เก็บเพชรแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยมันไม่ตายเหรอ
เอา
เฮ้ย
โอ้ยไม่ตายได้เพชรฟรีด้วยสบายใจจังไปดีกว่าเยอะเยอะ
แผน2ก็ไม่ได้ผลงั้นผมว่าเราต้องเปลี่ยนมันให้กลายเป็นร่าง
เยอะเยอะ
dark หน่อยละ Infected Skin ตอนนี้ซูโรมันกลายเป็นร่างเลือดแล้วว่ะคุณผู้ชม วู้ขอให้มันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทับของมันที่มันสร้างขึ้นมาละกันและตอนนี้ว่านะมันถือว่าให้เราได้ใช้ที่เราเตรียมมาละอันสุดท้าย A308 Infected Sky เครื่องบินติดเชื้อที่ลำใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเอาละขออนุญาตไปที่ไกลก่อนในการแปลงร่างนะครับอย่างนี้ละกันกำลังดีก็วางไปเลยเอาละคุณผู้ชมวาง โอ้ my fucking อะไรวะน่ะตัวโคตรใหญ่เลยเราสามารถเข้าสิงมันได้ปะ Infected Control ว้าว โอ้ my god โอ้โหบ้า ตัวใหญ่ปะตัวร่างนี้โคตรเท่เลยคุณผู้ชมดูคมเขี้ยวมันดิคมกริบโคตรจะน่ากลัวไม่มีใครเอาเราลงแน่นอนนับจากนี้งือตัวอย่างใหญ่อย่างบึงถ้าเราได้ skill อะไรมาด้วยเนี่ย2อันเลยเหรอฮะ fire beam ปล่อยพลังไฟขั้นสุดยอดใส่ไปข้างหน้าแล้วเราก็มี stomp สามารถเหยียบได้แม้กระทั่งมดโย่มดแล้วก็เหยียบได้คือเราตัวใหญ่แล้วก็ยังเห็นมดอย่างนั้นเหรอขอเราใช้อีกดิ โอ้ my god โคตรใหญ่ เอาล่ะคุณผู้ชมผมว่าเราพร้อมแล้วครับในวันนี้เราขออนุญาตออกล่าเหยื่อเนี่ยอยู่บ้านหลังนั้นใช่ไหม Let's go ไปดีกว่าเว้ยคุณผู้ชมไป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 ค่อยๆเดินไปนะ
สบายใจไม่มีไอ้เทาไม่มีอะไรมาก่อกวนทุกอย่างสงบ ว้าวแล้วเราไม่ได้ตัวโคตรใหญ่เลยเอาแล้วตัวเรากลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โอ้ my god
ระเบิ ดจังหวะนี้แหละตู้
โอ โอ้
ม
โอ้นี่มันกอซิลล่าปีศาจนี่มันปีศาจเมือกปีศาจสีเลือด
ตูมเฮ้ยมันไม่ตูมว่ะ
ไม่เอาแล้วอย่าเราต้องนั่งบนบัลลังก์
แล้วตัวใหญ่เกินไปคุณผู้ชมเอาใหม่นะตรงนี้ ตูม
โอ้มันทำอะไรเราโอ้ โอ้ไม่นะรับเราทีเดียวหายไปหมดเลย
อีกรอบหนึ่งตูม
โอ้ โอ้โน
เฮ้ยซูโรมันหายไปไหนแล้ววะ What อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนสแกนหาทำแล้วมันพังหมดเลย
โอ้นี่มันตัวอะไรมาบุกเราทำไม
หาทำแล้วพังเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อย่า
อย่าไปยุ่งกับฉันจะสารเร็ว
ตู ม ตูมเฮ้ย
ว้า
บางทีมันก็ไม่ได้ว่ะเกิดอะไรขึ้นวะผม
What are you doing, bro?
โอ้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  ของโคตรดีคุณผู้ชมเอาตรงนี้บ้างนะยอดว้าว เฮ้ยฟ้ามันหายไปไหนวะผมว่ามันอยู่แถวนี้นะเว้ยไม่นะซูโรมันหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ย
ไม่ได้การแล้วหาความลับสุดท้ายเรา พังพินาศไปแล้วยังดีที่เรามีสุดท้ายของสุดท้ายอยู่ ทำไมมีนี่พังลงไปเราก็ไม่เหลืออะไรแล้วเปิดออกประตู เวลาเราจะใช้เครื่องบินอันสุดท้ายที่เราได้ทำการ สร้างมันไว้ เยี่ยมไป ไป let's go
เว้ย what มันมีเครื่องบินอีกลำนึงเหรอ
ฉันจะฆ่าแกเอง
ไม่ได้การละ
จุกซิล่า
Fire beam
เยี่ยพุ่งชน พุ่งชน
What ไอ้ฟันไม่ตายเลย
ฉันจะแข็งแกร่งตอนนี้ฉันคือ
ไฟวิ่งกลับแล้ว
สุดยอดปลาฉันจะพุ่งชนแกพลังสุดยอดปลาโจมตี
โย่ไม่ได้การนี่ก่อนหาที่ตั้งหลักหาที่ตั้งหลักแล้วด้วยพลังตัวใหญ่ฉันเห็นแกแล้วอยู่ตรงนั้นฉันเอง
ฉันยิงสวน
ตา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  ฮะไอ้สัวมันจะเก่งเกินไปแล้วยะ
อ๋อ
ตาตาตา
ไม่นะ ไม่นะที่ฉันพ่ายแพ้แล้ว
และนี่คือพลังของ Infected Sky อย่ามาห้าว